ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิป เป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อคลิป Random Reading คือหัวข้อที่ว่าเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดูหน้าคลิปอีกทีนะ อาจจะเปลี่ยนนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเดี๋ยวของตัวเอง 100% ใครอยากปรึกษาแอดไลน์มาได้เลยเนาะ แล้วก็บาร์บี้มีสิ่งที่อยากจะมาขายนะคะ คือแบบเดี๋ยวบาร์บี้จะเปิดร้านแล้วตอนเนี้ย คือตอนนี้บาร์บี้ขาวแล้วนะบาร์บี้ก็เลยรู้สึกมั่นใจตัวเองนะคะ นี่บาร์บี้ใช้มาแบบเป็นปีๆแล้วเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบช่วงนี้บี้อัดยาแรงมาก จะบอกว่าใครที่อยากขาวแบบฟื้นตัวเร็วเนาะ เพราะว่าบี้เป็นคนที่ไปทะเลแบบ หรือว่าว่ายน้ำบ่อยนะคะ มันก็จะทำให้เราแบบผิวบี้ไวต่อแสงมาก แล้วก็หมองคล้ำง่ายมาก ก็เลยแบบว่าต้องอัดยาแรงแล้วช่วงนี้จะรับปริญญาก็เลยแบบว่ามีความอัดยาแรงนิดนึงเนาะ ให้ใช้2กระปุกนี้เลยรับรองคือแบบ จะบอกว่า ถ้าใครเคยใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะใครเคยใช้ ครีมผิวขาวมาหลายยี่ห้อแล้วอะเรารู้สึกว่า ไม่เคยขาวขึ้นเลยแบบจกตาเวอร์อะไรอย่างเงี้ยลองใช้อันนี้ดูนะคะ จะบอกว่าสองคู่หูเนี้ยแล้วเดี๋ยวบี้จะให้วิธีการใช้เนาะอย่างถูกวิธี ใช้ได้ประมาณ 1-3 เดือนเพราะว่ามี2กระปุกเนาะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยบี้อัดประมาณ1เดือนหรือ1เดือนครึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่แบบคือจริงๆมันไม่ต้องทาหนา คนที่แบบว่าใช้ปกติอะประมาณ3เดือนได้นะคะคือซื้อไปเนี่ยคือ 2-3 เดือนอะคุ้มมากเพราะว่าใช้ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะรับรองว่าต้องขาวขึ้นแน่ๆแบบ ไม่มากก็น้อยอะแต่ว่าคือบี้รู้สึกว่าตัวเนี้ยขาวสุดแล้วตั้งแต่ใช้มานะคะใครที่สนใจแอดไลน์มาบี้จะ มีเรื่อยๆนะคะทุกคนนะสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ จะบอกว่าขาวจริงคือรู้สึกว่าตัวเองแบบอันนี้บี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะแค่ทาคิ้วมาเพราะว่าเป็นคนไม่มีคิ้วเลยนะคะ แบบ ออร่าจ๋ามากเลยอะช่วงนี้เพราะว่าฉันจะรับปริญญาแล้วเนาะอะ มาเริ่มกันเลยนะคะและใครที่อยากลงเรียนคลาสไพ่ยิปซีคลาสยาเสน่ห์รักกูหลงกูคลาสล้างแค้นแฟนเก่าคลาสไพ่พระพิฆเนศคลาสไพ่ Romantic Angel 21 วันลืมแฟนเก่าก็ลงได้นะคะ อันนี้คือหัวข้อเขามองเราเป็นยังไงใช่ปะ มา ฝากน้ำมันเสน่ห์ด้วยนะคะ ขายของเก่งมากเลยอะ <laughs> คือแบบว่า ถ้าพี่หยิบอะไรออกมานะวันนั้นอะพี่พูดอะไรนะอันนั้นจะขายได้แต่พอแบบเงียบไปปุ๊บอะทุกคนลืมหมดแหละ เขามองเราเป็นยังไงขอพื้นดวงหน่อยนะคะ เขามองว่า ว้าว เกลียดความผมจังเลย เขามองเราเป็นยังไงมาดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนเนาะ ว้าวขึ้นไพ่คนโสด ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตอนนี้นะคะ มันก็มีความสุขนะแต่ว่ามันไม่สุข บี้มีความรู้สึกว่า ในสิ่งที่เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะแล้วก็แต่ว่าเขามองว่าคุณเป็นคนโสดอะ ไม่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่คนโสดอะบี้ก็ว่าเขามองว่าคุณคือคนที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ได้ด้วยตัวเองอะอารมณ์แบบโสดสวยและรวยมากหรือว่าหล่อแบบ หล่อรวยกรวยใหญ่อะไรแบบเนี้ยคือเขามองว่าตัวคุณอะเป็นคนที่แบบ ดูเป็นคนอาจจะมีฐานะมีเสน่ห์แล้วก็ดูเป็นคนที่ บี้ว่าเขามองว่า คุณดูเป็นคนที่แบบ ทำไมมันอ่านยากจังวะแป๊บนึงนะกำลังคิดอยู่ เหมือนอารมณ์คนหน้าตาดีจริงแต่เขาเห็นถึงความยากอะไรบางอย่างในตัวคุณอะ เหมือนเป็น feel แบบ สวยหล่อ แต่ก็ ดูเป็นคนยากอะงงปะคือเหมือนอารมณ์แบบ มีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูเป็นคนที่ไม่ได้แบบ จะรักใครง่ายๆอะมี่รู้สึกไม่รู้ว่าทำไมมี่ถึงรู้สึกแบบนั้นนะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจดีเป็นคนที่ พอใจ รู้แล้วกว่ากูจะรู้ keyword อู้ มี่ว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีมากๆเลยอะมากๆแบบมากเลยอะ เออเข้าใจ feel ปะ แบบอารมณ์แบบ เหมือนฉันสวยฉันโสดฉันหล่อฉันมีดีของฉันอะไรแบบเนี้ย คือมองว่าคุณแบบมั่นหน้ามั่นโหนกอะ คือคุณมั่นใจคุณดีคุณมีความแบบ ว่ามั่นหน้ามั่นโหนกอะแบบนั่นแหละจะอธิบายยังไงดีอะมีดีเป็นของตัวเองอะโอ๊ยกว่าฉันจะพูดได้คือ เหมือนรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไรอะ เข้าใจปะคือไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนี้นะแต่เขารู้สึกว่า คุณดูเป็นคนที่แบบว่ารู้ตัวว่าเออฉันอะมีดีตรงนี้ตรงนี้นะ ฉันแบบว่า ฉันสวยแบบนี้นะฉันหล่อแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ คือไม่มีแฟนก็อยู่ได้ อย่างเงี้ย เออเป็นคนแบบว่าพึ่งพาตัวเองได้อะไรเงี้ยงงปะ รักตัวเองอะไรอย่างงี้ปะ เออประมาณนั้นแหละแล้วก็มีเสน่ห์มากๆแบบดูเป็นคนที่เป็นที่รักอะเป็นที่รักเป็นคนมีเสน่ห์แบบ คือฉันไม่ต้องอ้อนวอนขอความรักจากใครเพราะว่าในเมื่อ ใครๆก็รักฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็รักตัวเอง <laughs> ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรนะแบบว่าอารมณ์แบบโสดสวยและรวยมากหญิงเลิศเชิด อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย สวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออารมณ์ปะคือถ้าเป็นผู้ชายก็ลองกลับกันดูนะแต่บี้คิดคำไม่ออกอะ เออสวยเลิศเชิดหยิ่งอะจบปะ <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วยังไงต่อคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไงต่อ คุณอะเป็นคนที่แบบ แฟร์นะ ชอบความยุติธรรม เป็นคนที่ใจดีเป็นห่วงคน เป็นคนใจเย็น คุณเป็นคนใจเย็นคุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคน เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ แบบถ้าใครแบบเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะคอยช่วยเขาอะคือดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนที่ มีความรู้ด้วยนะเออการศึกษาดี นะคะแล้วก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองมากๆเลยคือแบบ ไม่ใช่ว่า ใครจะเข้าหาคุณง่ายๆนะเออคือคุณน่าจะผ่านการเจ็บปวดมาเคยโดนหลอกโดนอะไรดูเหมือนเป็นคนที่พอเวลาคุยด้วยอะรู้ตัวเลยว่าดูเป็นคนที่ protection ตัวเองมากๆแบบ เป็นคนที่มีกำแพงในตัวเองอะรู้เลยว่าแบบไม่ใช่ง่ายๆนะอะไรเงี้ยรู้ว่าแบบ เหมือนกับว่าปกป้องตัวเองอะเขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ปกป้องตัวเองคือแบบแฟร์ๆคือถ้าดีมาดีกลับอะไรอย่างเงี้ยถ้ารักมารักกลับให้ใจให้กลับเป็นคนแฟร์อะ fair enough อะ แต่ว่า ก็ในนึงคือแบบ ใจนึงก็คือเป็นคนปกป้องตัวเองด้วยไม่ใช่แบบใจ100%อะเขารู้สึกแบบนี้นะเขารู้สึกว่าคุณดูก่อนว่า เหมือนค่อนข้างระมัดระวังตัวเองอะ ไม่รู้ว่าเป็นจริงไหมแต่ว่าในความใจดีของคุณอะแต่คุณก็เหมือนแบบบี้ว่าน่าจะแบบโดนหลอกมาเยอะก็เลยแบบว่าใจดีแต่พอดีอะไรอย่างเงี้ยมี limit ของตัวเองอะรู้ limit ของตัวเองอะไรประมาณนี้ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองสูงนะคะ แล้วก็มี่มองว่าตัวคุณน่ะเขาน่าจะเห็นว่าคุณน่ะน่าจะมีอดีตที่แบบเลวร้าย เหมือนเจออะไรมาเยอะเป็นคนที่ค่อนข้างผ่านโลกมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยผิดหวังเสียใจมาเยอะเขารู้สึกแบบนั้นนะ เขารู้สึกว่าภายใต้การที่คุณแสดงออกว่าคุณเป็นคนรักตัวเองอะ คุณดูเป็นคนแบบรักตัวเองดูเป็นคนที่ เหมือนแบบให้อะไรกับตัวเองทุ่มเทกับตัวเองดูเป็นคนที่แบบ ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังทำอยู่อะ คือเขารู้สึกว่าเบื้องหลังอะของความสำเร็จของคุณหรือของการที่คุณจะมาเป็น The World อะค่ะ The World คือในฐานะที่นี้พี่รู้สึกว่าคุณน่าจะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆนะตอนนี้แบบ อารมณ์แบบ คือโลกสวยไปแล้วอะอารมณ์แบบว่าดูเป็นคนที่แบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง คือฉันแบบพอใจในสิ่งที่ตัวฉันเป็น ตัวคุณอะนะ ดูเป็นคนที่แบบ ฮิวตัวเองอะไม่รู้สึกว่าเขามองเขาเห็นว่าคุณกำลังฮิวตัวเองอะเหมือนอารมณ์แบบถ้าคุณโพสโซเชียลว่าคุณสวยมากแบบว่าอารมณ์แบบภายใต้ความสวยงามความหล่อของคุณความที่คุณแบบไปกินข้าวอยู่กินหรูอยู่แพงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณโพสต์ออกไปหรือว่าที่คุณแสดงออกมา ตัวเขาเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณแสดงออกแบบนั้นไปเนี่ย เพื่อที่จะกลบเกลื่อนความเจ็บปวดของคุณน่ะ คือ เหมือนอารมณ์แบบ คุณไม่ใช่หาว่าคุณเฟกนะคือคุณมีความสุขจริงๆแต่ว่าลึกๆเลยอะ คนที่มีความสุขกับตัวเองมากขนาดเนี้ยมันต้องเคยผ่านความเจ็บปวดมันเหมือนอารมณ์แบบในความรู้สึกเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนรักตัวเองมากๆแต่กว่าที่คุณจะรักตัวเองอะ หรือมาถึงจุดเนี้ยเป็นคนที่ดูมีความสุขได้ด้วยตัวเองเป็นคนที่ แบบ เลิศเลอ perfect ขนาดเนี้ยคุณต้องผ่านความเจ็บปวดความผิดหวังเสียใจมาเยอะมากแค่ไหนคือคนเราอะ จะมักจะไม่รักตัวเองหรอกถ้าไม่เจอกับเรื่องเจ็บปวดอะไรมาเยอะอะเข้าใจป่ะ ถ้าไม่เจอบทเรียนอะบี้รู้สึกว่าคุณเป็นคน understanding อะ เป็นคนที่เข้าใจอะค่ะเข้าใจผู้คนเข้าใจโลกเข้าใจสรรพสิ่ง เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอารมณ์แบบบรรลุธรรมแล้วอะในความคิดเขาอะเขารู้สึกแบบนั้น พอด้วยความที่ อาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่า เขามองว่ากว่าที่คุณจะเข้าใจอะไรแบบนี้คุณเป็น understanding อะแล้วก็คุณเป็น giver อะคือคุณให้เป็นคนที่เป็นผู้ให้แล้วก็เป็นคนที่แบบคือไม่จำเป็นจะต้องแบบเธอจะต้องมาให้ฉันนะอะไรเงี้ยเธอไม่ต้องมาให้ฉันหรอกอะไรเงี้ย ฉันเติมเต็มตัวเองได้แต่กว่าที่คุณจะเป็นแบบนี้ได้อะคือคุณต้องผ่านความเจ็บปวดตัวเองมาแค่ไหนกว่าจะเติมตัวเองเต็มแล้วก็บี้รู้สึกว่าตัวเขาเองรู้สึกว่า คุณเติมตัวเองเต็มจนคุณไม่ต้องแบบพึ่งพาใครแล้วอะประมาณนั้นอะแล้วนอกจากว่าคุณเติมตัวเองเต็มแล้วเนี่ยแล้วคุณ มีการศึกษามีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วเนี่ยคุณยังสามารถที่จะให้คนอื่นได้ด้วย คือมันล้นจนแบบให้คนอื่นได้แล้วคุณดูแบบเข้าอกเข้าใจคุณดูใจดีคุณดูแบบใจเย็นกับคนอื่นไปซะหมดเลยอะ เหมือนอารมณ์แบบแม่พระพ่อพระอย่างเงี้ยมาเกิดอะ <laughs> ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งมีเสน่ห์ทั้งเป็นพ่อพระและแม่พระ แล้วคุณดูเป็นคนที่มีความมั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูผ่านอะไรมาเยอะมากๆอะค่ะ ดูเป็นคนมองอนาคตด้วยนะคะดูเป็นคนธรรมะธรรมโมจิตใจงดงาม แล้วก็ดูเป็นคนที่คิดเยอะกับทุกๆเรื่องที่จะทำอะค่ะ มันเหมือนแบบภายใต้ความบี้ว่าคุณกับตัวคุณนะ คือเอาจริงๆ เป็นคนที่พร้อมแล้วอะพร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูก เป็นคนที่มีความผู้ใหญ่พอคือคุณเป็นคนที่ดูเชื่อใจได้แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบ ไม่เละเทะอะสัมมาเลเทเมาไม่แล้วก็เหมือนแบบพูดอะไรคือเชื่อใจได้ดูมีความเป็นผู้ใหญ่พอดูเป็นคนที่ มีความน่าเชื่อถือดูเป็นคนที่แบบ เหมือนอารมณ์แบบจริงใจอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ คุณเป็นคนที่มองการไกลแบบดูมีอนาคตอะไม่ใช่ว่าแบบใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนเด็กอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ บี้รู้สึกว่าแล้วตัวคุณในสายตาเขาเนี่ย ก็ยังมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ แล้วก็อีกใจหนึ่งเขาก็คิดนะเขารู้แหละว่า อย่างคุณน่ะ เขาดูออกเลยอะ ว่าคุณเป็นคนแบบแอบ innocent หน่อยๆอะ ภายใต้เกราะกำบังความแข็งแรงของคุณความ protection ของคุณว่า เหมือนคุณพยายาม protect ตัวเองปกป้องตัวเองแล้วก็พยายามทำตัวเหมือนเป็นผู้ใหญ่อะในสายตาของเขาเนี่ยเขามองว่า คุณยังมีความ innocent อะและคือเขาเข้าใจเลยนะว่าทำไมคุณถึงแบบที่ผ่านมาคุณถึงเคยโดนหลอก คุณถึงเคยแบบโดนคนนั้นคนนี้ หลอกหรือทำไม่ดีกับคุณอะเพราะว่าด้วยความ innocent ของคุณอะ คือตอนนี้คุณแข็งแรงกว่าเดิมมากๆแต่ว่าดูทรงคนแบบคุณอะคือโดนหลอกง่ายอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้ว่า ด้วยความที่แบบ ใจดีเกินไปอย่างเงี้ยใช้คำว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดก็ได้คุณเคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่แบบใจดีเกินไปจนตัวเองเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือคุณมีสติขึ้นแล้วนะเขาเห็นว่าคุณโตขึ้นแล้ว คุณต้องเจออะไรด้วยตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าภายใต้ความแข็งแรงของคุณเขาก็เคยเห็นความอ่อนแอของคุณด้วยคือเขาสัมผัสได้ว่าเหมือนอารมณ์แบบคนคนนี้มีปมนะอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสุดท้ายสรุปนะคะเขามองมันยังไง ก็ ยังเหมือนเดิมนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนดูแล take care นะเป็นคนแบบใส่ใจจังเลยอะใส่ใจคนอะแบบว่าเฮ้ยแบบ อารมณ์แบบ you รู้สึกยังไงอะเธอเหมือนแบบ ใส่ใจอะว่าแบบ เฮ้ยเธอโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดูมีความเป็นแม่อะความเป็นแม่ของลูกความเป็นพ่อของลูกความแบบ ความ take care เอาใจใส่อะ แล้วก็ความคิดมากด้วยนะ ความคิดมาก ดูเหมือนแบบว่าทำเพื่อคนอื่นดูเป็นคนที่แบบ มีความคิดมากด้วยนะบางครั้งอะ แบบรักคนเวลารักใครคือรักจริงจนแบบว่าเอาเก็บมาคิดมากอะไรแบบประมาณเนี้ย เป็นพลังงานที่พี่ไม่เคยอ่านแล้วเจออะไรแบบนี้เลยนะ แต่ว่าบางครั้งอ่ะเขาอาจจะมีความรู้สึก อึดอัดนิดนึงเพราะว่า ด้วยความที่อาจจะใช้คำว่า จับผิดอะไรนิดนึงอะแบบตัวคุณอะอาจจะแบบว่า ห่วงคนอื่นมากเกินไปหรือห่วงเขาจนเกินไปจนแบบอันนี้คือคำเตือนนิดนึงเนาะ อาจจะระวังในเรื่องของการ เราอาจจะหวังดีกับใครสักคนนึงอะค่ะแต่ว่าบางครั้งเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเกินไปหรือว่ามันอาจจะแบบไปควบคุมชีวิตไปจับผิด หรือว่าไปควบคุมชีวิตของเขามากจนไปจนเขาอึดอัดอะค่ะก็อันนี้ต้องระวังด้วยนะ มาดู Romantic Angel นะคะ Soulmate Give your relationship a chance New love แต่ว่าบิ๊กก็ยังรู้สึกถึงพลังงานที่ดีมาก ก็คือคู่ของคุณ is safe for you to love เป็นคนต่างชาติต่างประเทศหรือเปล่าคะ เป็นความรักครั้งใหม่หรือเปล่าที่มันยังต้องปรับตัวกันอยู่ และคุณอาจจะอยู่ไกลกัน ยังไงคุณก็คือคู่กันอะ คือพี่รู้สึกว่ามันมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้มั่นหมายหรือว่าจะได้เป็นความรักครั้งใหม่ต่อกัน แล้วก็มีคอมมิชเมนต์กับซึ่งกันและกันค่ะ ก็คือคบกันตกลงคบกันอะไรยังไง Give your relationship a chance มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่กับคนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบเพิ่งเป็นแบบคนคุยหรือว่าเพิ่งเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆอะนะคะ เพราะว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้เป็นคู่กัน แต่ว่าไพ่แนะนำว่ามีอะไรก็คือคุยกันตรงๆเลย ถ้ารู้สึกอะไรยังไงตรงๆเลย แล้วก็ ไม่ว่าคุณน่าจะเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว เขาเองก็มองว่าคุณเป็นแบบนั้น เหมือนมีอะไรอยากถามก็ถามตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่เก็บไม่กัก เป็นคนแบบ open mind อะไม่ได้แบบ ไม่ได้ปักไม่ตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลัคนาราศีอะไรคะ ลัคนาราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ตุลมิถุนพฤษภ สิงห์นะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากจะบอกกับเขา เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจ ความรักของเราอยู่ตรงนี้ในหัวใจ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆ ฉันไม่เคยลืมวันนั้น ไม่รู้ว่าวันไหน ไม่อยากเรียกร้องใดๆไปมากกว่านี้นะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพนดูลัมกันนะคะ จะมีรุ่นเบากับรุ่นหนัก รุ่นไม่ใช่รุ่นหนัก รุ่นเบสิกนะคะ รุ่นนี้ก็สวย แต่รุ่นนี้ขายดีมากเลยนะ กับรุ่นเบานะคะ ที่พกพาได้ วันนี้จะแขวงรุ่นไหนดี แขวงรุ่นเบสิกดีกว่า ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวา ถ้าเกิดบางทีอาจจะตรงกลางหมุนนะคะ ถ้าใช่หน้าหลัง ถ้าไม่ใช่ซ้ายขวา บางทีอาจจะหมุนนะคะ ตั้งคำถามเลยค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุน โอเค คำตอบคือใช่นะคะ นี่มือบี้นิ่งมากเลยนะ ถ้าใครอยากบูชาก็บูชาได้นะคะ เดี๋ยวบี้สอนเนาะ ไว้ดูดวงตัวเองได้เวลาพกพาเนาะสายมูต้องมานะคะ ไว้ถามแบบว่า มีน้องไว้แบบเพื่อแบบว่าไว้ตัดสินใจอะไรแบบเนี้ย เวลาเราดูดวงเราต้องรอคิวใช่ป่ะ แต่ถ้าสมมติเรามีเพนดูลัมอะเราก็ถามเขาเราไม่ต้องรอคิวเนาะ เราก็ไว้ดูดวงส่วนตัวได้เลยนะคะ โอเคคำตอบคือใช่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน <coughs> บ๊ายบาย